และนี่กูชักนม skill กูมา
โอ้ตายแล้วเห็นป่ะแป๊บเดียวเองนานที่ไหน
ตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆ
โอ้ เจอวาก็วาเหอะแอโร่อย่างนี้ก็ตายเพื่อนๆเห็นป่ะ น่าจะของเนี่ยไข่เริ่มน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ตัวอะไรวะ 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 โอ้วาเจอวาจริงด้วย สัตว์ เจอวาจริงด้วยเพื่อน พูดถึงวาก็เจอวาเลยวะ ว่าแรงดึงดูด เหมือนแม่งแอบฟังเราอยู่อะสัตว์ ตัวอะไรวะ เฮ้ยวาอีกแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวาอีกแล้ววะเพื่อนๆวาใช้ลูกมืดยิงมันนะเพื่อนนะ วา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 ก็ดี ดีกว่าเจออีฟิตวะไอสัตว์ <laughs> เจออีฟิตกูไม่เอาด้วยคนแล้ว มันจะได้อะไรวะเพื่อนๆให้ทายให้ทาย ตัวนี้น่าจะเป็นกูมวะ ไม่กูมก็เบอร์ไม่เบอร์ก็อีฟิตแล้ววะไอ้เหี้ย ผมเนี่ยชอบป้วนเปี้ยนอยู่กับตัวพวกเนี้ยไอ้ห่า ถ้าเป็นวาอีกนะฮาเลยนะ3ตัวติดเลยนะ รีบๆมาไอ้ห่า เป็นลูกเลยเฮีย
และนี่กูชักนม skill กูมาตรฐานกูทำมึงหนาวเลยว่าชักนม step กูอยากจะหามึงไม่ต้องถามเลยว่าชักนมกูเก็บพวกมึงไปสามเลยเพื่อนมาหามเลยว่าชักนมรอบๆมีแต่สาวๆที่เข้ามาหากูว่าชักนม